ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน เดี๋ยวครูสอนตรงนี้เพิ่มให้อีกนิดนึงนะคะ ก็คือการสื่อสารระหว่างสัตว์นะคะ ประมาณไม่เกิน 10 นาทีนะ เดี๋ยวครูจะรีบสรุปให้เพิ่ม รู้สึกไม่ดีเลยยังไม่ได้สอน นะคะ การสื่อสารระหว่างสัตว์ก็คือสัตว์มันไม่สามารถพูดได้ใช่ไหม แล้วมันต้องสื่อสารกันยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน การสื่อสารระหว่างสัตว์เนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นการสื่อสาร 4 แบบด้วยกัน ได้แก่การสื่อสารโดยใช้เสียง โดยใช้ท่าทาง ใช้สารเคมี แล้วก็ใช้การสัมผัสในการสื่อสารนะคะเดี๋ยวเรามาดูอันแรกกัน อันแรกก็คือการสื่อสารด้วยเสียงการสื่อสารด้วยเสียงเป็นยังไง ก็คือสัตว์มันจะมีการเปล่งเสียงกันนะคะ เพื่อตอบสนองต่อสิ่งเร้า หรือสื่อความหมายในสิ่งที่มันต้องการ มันใช้เสียงเพื่ออะไรบ้าง จะมีแบ่งเป็นประเภทของการสื่อสารด้วยเสียงออกเป็น 1 2 3มี 5 อย่างด้วยกันนะคะ 1. สื่อสารเพื่อเรียกคู่ เพื่อผสมพันธุ์นะคะ เช่นอะไรบ้าง เช่นพวกกบ คางคก แล้วก็นกพิราบ แล้วก็ยุงด้วย นักเรียนเคยรู้ไหมยุงนะคะ เช่นยุงเพศเมียเนี่ย การสื่อสารของมัน การขยับปีกของมัน ก็คือเป็นการสื่อสารเพื่อการผสมพันธุ์นะคะ การขยับปีกของยุงเพศเมีย เพื่อใช้ประโยชน์ในการผสมพันธุ์ ต่อไปนะคะ การใช้เสียงเรียกเพื่อเตือนภัยอะไรบ้าง ใช้เสียงเพื่อเตือนภัย เช่นพวกสุนัขเวลามันมีโจรหรือว่ามีอะไรเข้าบ้านใช่ไหมมันก็เห่า อันนี้ก็คือเพื่อเตือนภัย เสียงร้องของนกของเป็ด พวกนี้ก็เวลามันร้องกันเป็นฝูงอะค่ะ ก็คือเพื่อเตือนภัยต่างๆ บอกกันระหว่างพวกมันด้วยกันเอง แต่เราเป็นคนเวลาเราเห็นเราก็จะเห็นการร้องของมันเป็นฝูงอะไรพวกนี้นะคะ ต่อไป เสียงร้องเพื่อการรวมกลุ่ม เวลามันจะรวมกลุ่มกันมันก็จะเรียกกันเหมือนการเรียกกันนั่นเองนะคะ ก็จะมีพวกนก พวกไก่ แกะ สิงโตทะเล พวกนี้ใช้เสียงร้องเพื่อการรวมกลุ่มของพวกมันนะคะ แล้วก็การสื่อสารด้วยเสียงเพื่อแสดงความโกรธ สัตว์พวกไหนบ้างที่ใช้เสียงเพื่อแสดงความโกรธ เช่นการคำรามของพวกสิงโตนะคะ แล้วก็พวกแมว พวกช้างก็ใช้เสียงร้องเพื่อแสดงความโกรธด้วยเช่นกัน แล้วก็ต่อมาใช้เสียงเพื่อหาตำแหน่งแล้วก็กำหนดทิศทางนะคะ สัตว์บางชนิดก็จะใช้คลื่นเสียงหรือคลื่นสัญญาณในการหาตำแหน่ง มันไม่สามารถใช้ตาในการมองเห็นได้ชัดแบบคน อะไรบ้างที่ใช้เสียงเพื่อหาตำแหน่ง เช่นพวกโลมานะคะ มันจะจับพิกัดจับคลื่นเสียงพวกนี้เพื่อหาตำแหน่งระหว่างกัน หรือว่าหาทิศทางของสิ่งต่างๆนะคะ แล้วก็มีพวกค้างคาว พวกนี้ก็จะใช้เสียงในการหาทิศทาง ทีนี้การสื่อสารด้วยเสียงเนี่ยจะมีลักษณะแล้วก็ระดับเสียงของแต่ละชนิดที่แตกต่างกันนะคะแล้วก็บ่งบอกถึงความหมายความต้องการของมันที่ต่างกันด้วยพบในพวกไหนบ้างพบในพวกแมลงแล้วก็พวกสัตว์ชั้นสูงนะคะอันนี้ก็คือการสื่อสารด้วยเสียง เป็นการสื่อสารระหว่างสัตว์แบบแรกก็คือการสื่อสารด้วยเสียงนะคะต่อมา อันที่2เป็นการสื่อสารด้วยท่าทางนะคะใช้ท่าทางในการสื่อสารเหมือนคนเราก็มีการสื่อสารด้วยท่าทางใช่ไหมเช่นการกวักมือการส่ายหัวส่ายหน้าแบบนี้ก็คือท่าทางนะคะการแสดงท่าทางต่างๆในการสื่อสารของสัตว์ก็มีด้วยเหมือนกันพบในพวกไหนบ้าง เราก็จะพบในพวกสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังแล้วก็พวกสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังมาดูค่ะวัตถุประสงค์ของการสื่อสารด้วยท่าทางของสัตว์ เช่น แสดงท่าทางเพื่อป้องกันตัวเช่นสุนัขเวลามันแยกเขี้ยวใช่ไหมมันเห่ามันแยกเขี้ยวแล้วอะเพื่อมันป้องกันตัวของมันแล้วก็พวกปลากัด เวลามัน ป้องกันตัวหรือว่ามันจะต่อสู้กันเนี่ยมันก็จะมีการแผ่ครีบแล้วก็แผ่หางออกเพื่อแสดงการป้องกันตัวนะคะนี่พวกปลากัดต่อมา การแสดงท่าทางเมื่อมีอาการหวาดกลัวนะคะเช่นสุนัขหรือหมาเวลามันกลัวหางมันก็จะเป็นยังไงมันก็จะหดหางมันอันนี้เราก็จะ อ่านท่าทางของมันออกว่าตอนไหนมันกลัวหรือตอนไหนมันจะป้องกันตัวของมันนะคะ ทีนี้ อีกอันนึงเป็นการสื่อสารด้วยท่าทางเหมือนกันมาดู การแสดงท่าทางเพื่อการผสมพันธุ์มีสัตว์อะไรบ้างที่แสดงท่าทางเพื่อการผสมพันธุ์นะคะเช่นนกยูงลูกการลำแพนหางของนกยูงเพศผู้เวลานกยูงมันแผ่หางออกมาที่มันสวยๆใช่ไหมมันลำแพนหางก็คือเพื่อที่จะเรียกคู่ผสมพันธุ์ก็คือแสดงความสวยงามความหล่อของมันให้เพศเมียมองเห็นนะคะ ส่วนใหญ่สัตว์นะคะไม่ว่าไก่พวกนกยูงพวกอะไรแบบเนี้ยพวกปลาหางนกยูงปลากัดพวกนี้ลูกตัวที่สวยจะเป็นเพศผู้นะคะเพื่อเรียกคู่ในการผสมพันธุ์ของมันนั่นเองต่อมางูค่ะ การขดม้วนตัวของงูตัวผู้รอบตัวเมียนะคะก็คือแสดงท่าทางเพื่อการผสมพันธุ์ด้วยเหมือนกัน ต่อมาการแสดงท่าทางเพื่อหาอาหารนะคะก็คือเช่นการเต้นรำของผึ้งผึ้งมันก็จะมีการบินวนนะคะเพื่อแสดงท่าทางเพื่อจะหาอาหารของมัน เช่นการเต้นรำแบบวงกลม แหล่งอาหารอยู่ใกล้มันก็จะบ่งบอกว่าการที่มันบินเป็นวงกลมแบบนี้มันก็สื่อสารระหว่างกัน การบินเป็นวงกลมบ่งบอกเพื่อนหรือฝูงของมันให้เห็นว่าแหล่งอาหารตอนนี้แหล่งอาหารอยู่ใกล้นะหรือ การบินอีกแบบของมันก็คือเต้นรำแบบส่ายท้องเมื่อแต่ว่าเราก็มองเห็นไม่ชัดขนาดนั้นนะคะ แต่ว่า ฝูงของมันหรือว่าพวกมันเองก็จะมองเห็นว่ามันแสดงท่าทางแบบไหน ถ้ามันเต้นรำแบบส่ายท้องหมายความว่าแหล่งอาหารพวกนี้แหล่งอาหารที่มันไปหาเนี่ยอยู่ไกล แต่ถ้ามันเต้นแบบวงกลมหมายความว่าแหล่งอาหารอยู่ใกล้นะคะอันนี้ก็คือการสื่อสารด้วยท่าทางของผึ้ง ต่อมาการสื่อสารประเภทต่อไปเป็นแบบที่3นะคะ การสื่อสารด้วยสารเคมี การสื่อสารด้วยสารเคมีนะคะ ส่วนใหญ่ในสัตว์เราจะเรียกว่าการสื่อสารด้วยฟีโรโมน ฟีโรโมนเป็นสารชนิดหนึ่งนะคะ เป็นสารเคมีที่สัตว์ผลิตขึ้น ไม่มีผลต่อตัวมันเอง แต่มีผลต่อสรีรวิทยาหรือร่างกายของตัวอื่น และก็พฤติกรรมของสัตว์ตัวอื่นที่เป็นสปีชีส์เดียวกันนะคะ ประเภทของฟีโรโมนจะแบ่งได้เป็น 3 4 มี 5 ประเภทแบบแรกนะคะ ฟีโรโมนเพศ ฟีโรโมนเพศหมายถึงอะไร ฟีโรโมนเพศสร้างขึ้นมาเพื่อดึงดูดเพศตรงข้ามค่ะ พบในแมลงต่างๆนะคะ เช่นผีเสื้อไหมผีเสื้อไหมเพศเมียปล่อยบาโบยอันนี้เป็นชื่อของสารเคมีนะคะ บาโบยโก มาดึงดูดผีเสื้อเพศเมีย ไม่ใช่ เดี๋ยวนะครูอ่านผิด มาดึงดูดผีเสื้อไหมเพศผู้ให้มาผสมพันธุ์ก็คือ เพศเมียน่ะปล่อยฟีโรโมนเนี้ยออกไปเพื่อให้เพศผู้รู้ว่ามันต้องการผสมพันธุ์นะคะ ผีเสื้ออันเนี้ยตัวไหมเพศผู้ก็จะมาตรงนี้มาที่ตัวที่ปล่อยฟีโรโมนออกไป ต่อไปอีกอันนึงฟีโรโมนปลุกระดม หมายความว่าอะไรก็คือ ปลุกระดมสัตว์ให้มารวมกลุ่มเพื่ออะไรนะคะ เพื่อกินอาหารก็ได้ เพื่อผสมพันธุ์ก็ได้ หรือว่าเพื่อวางไข่ก็ได้ ฟีโรโมนประเภทนี้เป็นการสร้างขึ้นมาเพื่อการปลุกระดมค่ะ เช่นด้วงเปลือกไม้ ปล่อยฟีโรโมนเพื่อรวมกลุ่มกินต้นไม้ที่เป็นอาหารของมันนะคะอันต่อไป ฟีโรโมนตามรอยค่ะ เคยเห็นไหมแบบนี้ตามรอยตามแบบไหน ตามรอยไปแหล่งอาหารหรือแสดงอาณาเขตนั่นเองหนูเคยเห็นมดใช่ไหมเวลามันเดินกันไปทำไมมันเดินถูกทาง เพราะว่ามีการปล่อยฟีโรโมนพวกนี้ไว้นะคะ ตัวทีหลังก็จะเดินตามมาได้ เช่นมดปล่อยสารจากต่อมดูเฟอร์เพื่อตามรอยไปยังแหล่งอาหารมดก็ใช้ฟีโรโมนชนิดนี้ในการ ให้ตัวอื่นเดินตามทางของมันไป หรือสุนัขเคยเห็นเวลามันฉี่ใช่ไหมคะ ก็คือมันก็ปล่อยสารพวกนี้ไว้แล้ว สุนัขปล่อยฟีโรโมนออกมาพร้อมกับปัสสาวะ เพื่ออะไร มันไม่ได้จะฉี่จริงๆลูก มันใช้เพื่อแสดงอาณาเขตใช่ไหม ไม่ให้ ตัวอื่นมาในอาณาเขตของมัน แล้วก็พวกเราก็เคยเห็นเวลามันฉี่ทับกันใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นพฤติกรรมที่มันทำเพื่อบ่งบอกว่าฉันเหนือกว่านะ หรือว่าอะไรพวกนี้นะคะ ต่อไปอีกอันนึง ฟีโรโมนเพื่อเตือนภัยค่ะ เป็นสารที่ปล่อยออกมาเมื่อมีอันตรายหรือเผชิญกับศัตรู เช่นพวกสกังลูก ปล่อยแอโรโมนที่มีกลิ่นเหม็นจากต่อมทวารหนักเพื่อป้องกันตัวนี้ก็คือปล่อยสารออกมาเพื่อป้องกันตัวเอง ให้ตัวอื่นเหม็นแล้วไม่กล้าเข้ามาในบริเวณนั้น มันก็จะปลอดภัยจากศัตรูนะคะ หรือผึ้งผึ้งปล่อยสารไอโซเอมิลแอซิเตตอันนี้คือเป็นสารที่ผึ้งมันผลิตออกมานะคะ เพื่อเตือนภัยให้ผึ้งตัวอื่นรับรู้แล้วก็มารวมกลุ่มเพื่ออะไรเพื่อต่อสู้กับศัตรูนะคะ ต่อมาฟีโรโมนนางพญาสารที่ปล่อยออกมาจากนางพญานางพญาหมายถึงอะไรก็คือของพวกผึ้งนะคะ เพื่อกระตุ้นการผสมพันธุ์หรือควบคุมตัวอื่นพบในแมลงที่มีสังคมหรือว่าอยู่กันเป็นรังแบบนี้นะคะผึ้งนางพญาปล่อยคีโตเดโซโนคิกนี่เป็นสารหนึ่งเหมือนกันที่ผึ้งนางพญาปล่อยออกมาทำให้ผึ้งงานเป็นหมัน เป็นฮอร์โมนเพศ ให้ผึ้งตัวผู้มาผสมพันธุ์กับนางพญาแล้วก็ควบคุมผึ้งงานไม่ให้ผลิตผึ้งนางพญาตัวใหม่ขึ้นมา ผึ้งนางพญาก็คือตัวเดียวตัวที่สามารถควบคุมตัวอื่นได้ที่อยู่ในรังใช่ไหมคะ หากผึ้งงานมีการผลิตนางพญาตัวใหม่ขึ้นมา ก็จะมีการแย่งชิงกันหรือว่ามันก็จะไม่เด่นในรังใช่ไหมก็จะมีการควบคุมโดยใช้ฮอร์โมนชนิดนี้ขึ้นมานะคะ ต่อไปนี้จบแล้วเป็นการสื่อสารด้วยสารเคมีก็คือในข้อที่3ต่อไปข้อที่4ก็คือ การสื่อสารด้วยการสัมผัสนะคะเป็นประเภทที่4การสื่อสารด้วยการสัมผัสเป็นแบบไหน เป็นแบบการใช้อวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งสัมผัสกับสัตว์ชนิดเดียวกันเพื่อกระตุ้นให้เกิดพฤติกรรมนะคะ จะพบเจอในสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังเช่นอะไรบ้างที่เป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังแล้วใช้การสัมผัสในการสื่อสารนะคะก็คือเกี่ยวข้องกับการรับรู้สารเคมีของอวัยวะรับสัมผัสเช่นพวกแมลงสาบ แมลงสาบใช้หนวดตรวจสอบสภาพแวดล้อมใช้หนวดแตะแตะแตะเพื่อรู้ว่าตอนนี้สภาพแวดล้อมณตรงนั้นเป็นแบบไหนนะคะทีนี้แล้วในสัตว์มีกระดูกสันหลังมีแบบไหนบ้างเป็นการถ่ายทอดความรู้สึกและมีส่วนสำคัญต่อการพัฒนาการของลูกของมันนะคะในสัตว์มีกระดูกสันหลังเนี่ยจะใช้การสัมผัสที่เกี่ยวกับพวกพัฒนาการ เช่นอะไรเช่นแม่ลิงกอดลูกลิงลูกแม่ลิงกอดลูกลิงเพื่ออะไร เพื่อแสดงความรักแล้วก็ความอบอุ่นส่วนใหญ่จะเจอแบบนี้นะคะ ในสัตว์มีกระดูกสันหลัง แล้วก็อันนี้ลูกนกนางนวลลูก จะจิกจะงอยปากแม่นกเพื่อขออาหารเป็นการแสดงความรักความผูกพันระหว่าง แม่กับลูกเป็นส่วนใหญ่นะคะ อันนี้ลูกโอเคค่ะจบแล้วในเรื่องของ การสื่อสารระหว่างสัตว์นะคะ ทีนี้ อันหน้านี้ก็คือแบบสรุปพฤติกรรมของสัตว์นะคะ ที่ครูสอนไปท้ายคาบในวันก่อน ให้พวกเราตั้งใจอ่านความหมายเช่น พฤติกรรมมี2แบบใช่ไหมลูก มีพฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิดกับพฤติกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้แบ่งเป็น2หัวข้อใหญ่แบบนี้ ทีนี้พฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิดก็จะแบ่งเป็น orientation orientation ก็คือ พฤติกรรมที่ตอบสนองต่อปัจจัยทางกายภาพนะคะ ปัจจัยทางกายภาพ เพื่อให้ตัวเองเนี่ยดำรงชีวิตได้เหมาะสมจะแบ่งเป็น2คำด้วยกัน ก็คือมีคำว่า kinesis กับคำว่า taxis นะคะ kinesis ก็คืออยู่ในสัตว์ที่มีวิวัฒนาการต่ำ มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า แบบที่มีทิศทางไม่แน่นอน เช่นพวกพารามิเซียมหนีแสง พารามิเซียมหนี สภาวะที่มีคาร์บอนไดออกไซด์สูงนะคะ หนีไปเรื่อยๆ ไม่มีทิศทาง แล้วก็แบบ taxis ก็คือการตอบสนองต่อสิ่งเร้าแบบมีทิศทางที่แน่นอน เช่นพวก แมงเม่าที่บินเข้าหาแสงอะไรพวกนี้นะคะ ต่อไปพฤติกรรมแบบ reflex reflex คืออะไรก็คือการตอบสนองสิ่งที่อยู่ภายนอกอำนาจจิตใจ เช่นการกระตุกมือ หนีความร้อน การเหยียบตะปูแล้วเราก็ดึงเท้าหนี อันนี้เรียกพฤติกรรมแบบ reflex นะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่จัดเป็นพฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิดก็ Fixed Action Pattern ที่ย่อว่า FAP นะคะ Fix คำว่า Fix ภาษาอังกฤษ FIX Fix แปลว่าอะไร Fix แปลว่ากำหนดมาแล้ว แปลว่า Fix อะลูก กำหนดมา ว่าต้องเป็นแบบนี้แบบนี้อ่ะ Fix ก็เป็นพฤติกรรมที่มีแบบแผนที่แน่นอน เป็นสิ่งที่จำเพาะของสิ่งมีชีวิต เช่นอะไรบ้าง เช่นการสร้างรัง สัตว์มันรู้อยู่แล้วลูกว่าฉันเกิดมาเนี่ย ฉันสร้างรัง ฉันต้องสร้างแบบนี้แบบนี้แบบนี้ การชักใยของแมงมุมคือสิ่งที่มีมาแต่กำเนิด สิ่งที่เป็นพฤติกรรมที่รู้ว่าต้องทำแบบไหนนะคะ อันนี้ Fixed Action Pattern ต่อไป อันนี้คือจบแบบที่มีมาแต่กำเนิดนะคะ ต่อไปก็คือพฤติกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้ เราเกิดมาก่อน แล้วค่อยๆรับรู้พฤติกรรมนั้นๆมีอะไรบ้างที่จัดเป็นพฤติกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้นะคะ แบ่งเป็น 4 แบบด้วยกัน habituation เป็นพฤติกรรมที่อาศัยการกระตุ้นซ้ำๆและสัตว์มันเกิดการเรียนรู้ว่า ถ้ามันทำแบบนั้นเนี่ยไม่ได้ส่งผลอะไรต่อการดำรงชีวิตของมันนะคะ เช่น เดี๋ยวนะ สัตว์จะลดแล้วก็หยุดตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่ไม่มีผลต่อการดำรงชีวิต เช่นที่ครูอธิบายในคาบนิดนึงแล้วก็คือ พวกนกเวลามันกลัวเสียงใบไม้ปลิวอะไรแบบนี้ลูกนกแรกเกิดนะคะ มันจะกลัวอะไรพวกนี้ แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันก็เรียนรู้ว่าฉันกลัวไปก็แค่นั้นใบไม้ไม่ได้ทำอะไรมันนะคะ หรือพวก หุ่นไล่กาลูกตามนา เวลาเราวางไว้ใช่ไหม ตอนแรกนกมันก็จะกลัวแหละลูก แต่เมื่อเวลาผ่านไปนกมันก็เรียนรู้นะคะ มันก็ ไม่ได้กลัวแล้วว่าหุ่นไล่กาวิ่งไล่ตีมันไม่ได้นะคะ พวกนี้ก็เป็นพฤติกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้ ต่อมาการฝังใจ การฝังใจหมายไม่ได้แบบมี ความหมายในแง่ลบแบบนั้นนะคะ ไม่ได้ฝังใจเรื่องแบบไม่ดี อันนี้เป็นชื่อพฤติกรรมแบบฝังใจก็คือพฤติกรรมที่ตอบสนองต่อสิ่งเร้าในช่วงแรกของชีวิตโดยอาศัยการจดจำหมายความว่าเช่นพวกลูกเป็ดที่เดินตามแม่เป็ดอันนี้ก็คือพฤติกรรมการฝังใจหรือการ ปลาแซลมอนมันต้องไป วางไข่ณที่ไหน อันนี้ก็คือในช่วงแรกการจดจำมันก็จะจดจำพฤติกรรม ของช่วงชีวิตแรกๆของมันนะคะ ต่อไปการเชื่อมโยง การเชื่อมโยงจะแบ่งเป็น2แบบก็คือเชื่อมโยงแบบลองผิดลองถูก และก็การเชื่อมโยงแบบมีเงื่อนไขนะคะ การลองผิดลองถูกหมายความว่ามันลองทำ มันลองผิดแล้วมันก็ต้องลองอีกแบบนึง ลองไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันเจอว่าแบบที่ถูกเป็นแบบไหน และมันจะทำให้เกิดประสบการณ์ เช่นเราเอาหนูไปขังไว้ในวงกตให้มันลองหาทางออกนะคะ วางรอบแรก มันก็ใช้เวลาในการหาทางออกนาน วางรอบที่2 เวลาในการมันหาทางออก มันก็จะใช้เวลาได้เร็วขึ้น วางรอบที่3 ก็จะเร็วขึ้น เร็วขึ้น เร็วขึ้น อันนี้ก็คือเกิดจากพฤติกรรมลองผิดลองถูกนะคะ แล้วเมื่อมันมีประสบการณ์ มันก็จะทำพฤติกรรมนั้นเนี่ยได้ดียิ่งขึ้น ต่อไปการมีเงื่อนไขนะคะ ก็คือ มีเงื่อนไขมากำหนด เช่นครูยกตัวอย่างวันก่อนก็คือ หมานะคะ ตอนแรกเราเข้าให้หมา หมาก็กิน หมาก็น้ำลายไหลเพราะได้กินข้าว ต่อมาเราสั่นกระดิ่งด้วย แล้วก็ให้ข้าวด้วย มันก็เรียนรู้ว่า เวลาคนสั่นกระดิ่งหมายความว่ามันจะได้กินข้าวใช่ไหมต่อมาเมื่อสั่นกระดิ่งอย่างเดียว มันก็เริ่มน้ำลายไหลแล้ว เพราะมันเรียนรู้ว่าหากมีการสั่นกระดิ่งตรงเนี้ย การสร้างเงื่อนไขการสั่นกระดิ่งเนี่ย จะทำให้มันได้กินข้าว เมื่อสั่นกระดิ่งปุ๊บ มันก็น้ำลายไหลเลย เพราะรอข้าวที่จะได้กินนะคะ อันนี้ก็คือ การมีเงื่อนไขเพื่อให้มันรับรู้ว่า มันจะมีสิ่งเร้า แล้วก็ได้รับอะไรตามมานะคะ ต่อไปอีกอันหนึ่งก็คือพฤติกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้โดยการใช้เหตุผล อันนี้จะเจอในสัตว์ชั้นสูงนะคะ ก็คือนำพฤติกรรมมาใช้ในการแก้ปัญหาใช้เหตุผลในการแก้ปัญหาไม่ต้องลองผิดลองถูกนะคะ เป็นพฤติกรรมที่เจอในพวกลิงก็จะเจอแบบใช้การใช้เหตุผลในการแก้ปัญหาพวกคนนะคะ อันนี้ก็คือเรื่องของพฤติกรรมสัตว์ ให้นักเรียนทบทวนให้ดีนะคะ โอเคอ่ะ 20 นาทีแล้ว แค่นี้แหละ สู้ๆนะคะ ขอให้ทุกคนทำข้อสอบได้เต็มทุกคนเลยค่ะ บ๊ายบาย